ไม่ได้หาเรื่องดีกว่า นี่ นี่ นี่เลมอนกับวิปครีมตื่นได้แล้ว อะไรหรอคะแม่ อะไรแม่หนูกำลังง่วงเลยเนี่ย นี่วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยว่ามันตีห้าแล้ว ทำไมอ่ะแม่ทำไมไม่ต้องปลุกหนูด้วย งั้นก็ไปอาบน้ำซะ ก็ได้แม่ พี่หนูอาบน้ำก่อนนะ อืมอาบน้ำไปก่อนเลย อืมตอนเป็นไม่เลยนะแม่ นี่แม่หนูรอชุด พี่หนูไม่อยากใส่แบบนี้ใส่ตัวนี้ดีกว่า กดผิด อืมแม่อาบน้ำดีกว่า อืม หนูก็ ถือ อืมใส่เสื้อผ้าดีกว่า แม่หนูวางเสื้อผ้าไว้ตรงนี้นะ นี่ นี่ พี่ พี่ ว่าแต่แล้วพี่แบบต่อเลย ไป อืมอาบนี่สบายจังเลย เอาชุดให้พี่หน่อยได้ นี่ อาพี่ชุดรออยู่ข้างนอกนะอืม ฉันอาบเสร็จแล้วฉันใส่ชุดดีกว่า อืม ฉันว่าฉันไม่ชอบใส่แขนกุดเท่าไหร่นะ ถอดชุดกันไหมได้ค่ะพี่ อืม ชอบจังเลยแบบนี้นะ แม่คะเราพร้อมกันหรือยังใจใจหนูอยากไปแล้ว อ๋อเราเราก็พร้อมกันแล้วแหละ นะลูก งั้นเราไปกันไหม ได้ค่ะแม่ ได้จ้ะลูกลูกกันเดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ นะ ได้ค่ะแม่ได้ค่ะแม่หนูอยากไปหนูพร้อมมากเลย พี่พี่พี่แล้วเราต้องเตรีย อะไรไปบ้าง พี่ก็ไม่รู้สิ อ๋อ นี่แม่เตรียมไว้แล้ว ตรงนั้นน่ะ อ๋อแม่แต่ว่าเราไม่เป็นอะไรกันเลยนะแม่ นี่เงินถุงช้อปปิ้งเนี่ยเราก็จะ แทนนี้กันไปแหละ ก็ได้เหรอแม่ เออเอาไปเลยแม่ แล้วแม่จะไปกดเปลี่ยนชุดทำไม อืมเราไปจะไปงานกันหรือวัน โอ้ย เกมบั๊ก เกมบั๊ก เนี่ยแม่ โอ้ลูกก็เอาไปทุกอันแหละลูก อืมโบหนูไม่ต้องเอาไป ให้เสียเวลาหรอก อืมเอาไป ไปทุกไม่มีอะไรใช่ไหม ใช่ค่ะแม่ งั้นเราไปกันเลยไหมได้ค่ะแม่ อืม แม่มันถือ เดี๋ยวแม่ถือเอง อืม ถึงแล้วที่เราจะไปเที่ยวกัน ไม่ถอดที่คาดผมไปค่ะแม่โอ้โห ไม่จะถอดมาไว้ตรงนี้นะ แม่ จะเอามาไว้ตรง ตรงนี้ก็ได้นะ แม่เก็บตรงนี้ แล้วแม่ไม่หลับ อ้าวแม่หลับให้ นี่ว่าแต่ว่าที่นี่ไม่มีอะไรกิน อ๋อ มีติ เดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวแม่ขอไปดูตู้เปิดตู้เย็นกันนะ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวแม่เอาเสื้อผ้าไปวางก่อนนะอืม โอเคค่ะ อืมแล้วไปดูแม่เรียนเสื้อกันไหมอ่ะ พี่ได้ ได้เลยได้เลย พี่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  อ๋อ เสื้อไม่พอ ต้องซื้อสี่ตัวมาไว้ไม่ใช่เหรอพี่ เราต้องซื้ออีกสี่ตัวนี่ แม่แม่แม่พาพวกเราไปห้างหน่อย ทำไมอ่ะ ลูกก็เสื้อมันไม่พอแม่ดูสิต้องซื้อสี่ตัวเนี่ย สี่ ตัว จริงเหรอลูก งั้นเดี๋ยวแม่ไปดูให้นะ โอ้จริงด้วยต้องซื้ออีกสี่ตัวนี่นะหรือพลาดไปได้ยังไงเนี่ย เราต้องไปซื้อกันแล้วแหละ ไปกราบแม่หนูพร้อมแล้วได้ ไปกันเลยค่ะได้ค่ะ แม่ แม่คะแม่จะซื้อตัวไหนตัวไหนก็ได้ค่ะแล้วแต่ลูกสี่ตัว ของแม่ตัวหนึ่ง ของแม่สองตัวแล้วก็ หนึ่งตัวนะคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะรับทราบค่ะ อืม แม่งั้นเดี๋ยวหนูถือช้อปปิ้ง ได้จ้ะลูก อืมงั้นแม่ถือเองก็ได้มา ถ้ามันหลงขนาดนั้นน่ะ ไปเราไปช้อปปิ้งกัน แต่เดี๋ยวแม่จะเป็นคนแรก นะ ว้าว แม่จะเป็นคนแรกนะ อืม นะลูกๆมาแต่แม่มานะได้ค่ะ หายไปไหนแล้วล่ะพี่ ก็แม่ไปแล้วนะสิงั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะ ได้ งั้นหนูจะไปแล้วนะ เอานี่หนูก็ไปกับแม่ของหนูเราไม่จะอยู่ไปด้วย เอาแล้วคุณไม่ตามมากันอีกเหรอเนี่ยแม่รอนานแล้วนะ อืม แม่หนูมาแล้วดีมากเธอมาแล้วแล้วพี่ล่ะพี่กำลังตามมาค่ะ อืม หนูมาแล้วค่ะแม่ โอ้แม่กับหนูก็เป็น เมื่อมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าสี่ตัวกันไหมคะแม่ ได้จ้ะลูกเลือกเลยได้ค่ะแม่ ของหนูหนึ่งตัวของหนูก็หนึ่งตัวของแม่สองตัว งั้นลูกไปเลือกก่อนเลย จ้า ได้ค่ะแม่ได้ค่ะ นี่พี่นี่พี่เราจะเลือกเลือกตัวไหนดีอะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะแม่เราบอกว่าเลือกกี่ราคาก็ได้แม่บอกว่าเราจ่ายหมดใช่ไหมอะ ใช่ใช่ใช่แม่บอกว่าจะเอาเงินจากกระปุกเราอะมาซื้อเราก็ไม่เป็นไรหรอกกระปุกเราอะเราเก็บตั้งแต่เด็กมีเป็นล้านล้าน เออใช่จริงด้วยงั้นเราไปซื้อกันเลยไหมได้เลย เฮ้ยแม่จะเดินตามหนูมาทำไม อุ้มเอาอะไรดีลูกคอ ใช่ครับมีห้องแต่งตัวด้วยนะครับ โอ้ยพี่งั้นหนูเลือกก่อนนะ ว้ามีหลายตัวเลยตัวนี้น่าสนใจอ่ะ งั้นหนูอยากเอาไปเปลี่ยนอ่ะหนูเอาไปเปลี่ยนก่อนนะแม่ได้จ้ะลูก อืม ช่วยเปลี่ยนได้เลยครับได้ค่ะ โอ้สวยมากเลยอะแม่ งั้นหนูเปลี่ยนกลับได้เลยลูกได้ค่ะแม่สวย สุดตัวนี้นะลูกค่ะ แม่หนูเปลี่ยนกลับแล้วสรุปตัวนี้นะแม่ น่าสนุกตัวนี้นะลูก ค่ะค่ะ อืม หนูไปดูกระจกมาแล้วสวยมาก เออเดี๋ยวตาหนูให้พี่เลือกนะ ได้ พี่เลือกเลย โอ้ พี่ว่าพี่จะเอาแบบ อืมตามสไตล์นิดหนึ่ง อืมพี่ว่าไม่ค่อยสวยฮะ อืมแบบนี้ได้ไหม ไม่น่าได้ นี่คุณคะทำไมมันหยิบยากจังเลยคะเนี่ย ไม่เป็นไรลูกตัวนี้เก็บไว้ก่อน อืมตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวย ว้าวตัวนี้สวยจังเลย อืมน่าจะใส่ได้เลยเนี่ยนี่ไซส์เราพอดีเลย แม่เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนนะ ได้จ้ะลูก น่าจะดูสวยแน่นอนเลย พี่เข้าไปเปลี่ยนเลย นี่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะแม่ เปลี่ยนเสร็จแล้ว สวยมากเลยอ่ะ งั้นก็เปลี่ยนชุดด้วยกันลูก ได้ค่ะแม่สรุปซื้อตัวนี้นะ ใช่ค่ะแม่ เปลี่ยนกลับดีกว่า แม่เปลี่ยนเสร็จแล้ว ออกมากับลูกเดี๋ยวแม่เป็นเพื่อน ต่อไปตาแม่เลือกนะ อุ๊ยกระเป๋านี่สวยจังเลยนะแม่ ตัวนี้ก็สวยแต่ไม่เอา เฮ้ยอันนี้สวยเป็นนี้เป็นแบบนี้เลย ฉันชอบ ฉันชอบแบบนี้ไม่ใช่กระเป๋าที่มันแบบดูทองดูหรู นี่จับใบนี้แล้วสวยมากเลยอะฉันว่าฉันซื้อ ตัวนี้ดีกว่า แม่แม่บอกกระเป๋าไม่สวยหรองั้นก็นับเป็นชิ้นที่หนึ่งแล้วนะ เอาไม่นับ งั้นไม่ไม่นับไม่เอาว่าเป็นชิ้นที่หนึ่ง ไม่นับจะลูกกระเป๋าเนี่ย เออคุณยายเขาฝากไว้ก่อนนะคะชอบ อืม งั้นเดี๋ยวแม่ไปเลือกชุดกันนะได้ค่ะได้ค่ะ ดิฉันนี่ฉันเลือกชุดอะไรดีนะ โอ้นี่หมวกเปิดไปทะเลสวยจังเลย งั้นฉันเอานี้หนึ่ง ฝากคิดตังค์ด้วยนะ อันที่สองฉันขอไปเลือกก่อนแล้วกันนะ ไม่สวยนะฉันไม่ได้จะไปไหน สักหน่อยฉันก็ไม่ได้จะไป อุ้ยชุดนี้สวยจังเลยอ่ะ สวยดีนี่ ฉันซื้อชุดนี้แหละ นี่ค่ะชิ้นที่หนึ่ง ส่วนชิ้นที่สองก็ไม่ให้เลย ฉันว่านะจะเป็นชุดนี้ดีหรือเปล่านะ ไว้ใส่ สวยดีนะฉันเอาตัวนี้แหละ ตัวที่ สอง อืม เดี๋ยวงั้นแม่ใส่เลยนะแม่คิดตังค์แล้ว พูดจะมาใส่แต่แต่ไม่ได้นะคะ สวยดีนี่ โอ้ ร้อนเราหูแล้วเนาะ เดี๋ยว หนูถือเอง นี่ นี่ วิปครีม อะไรเหรอแม่ เดี๋ยวเราไปซื้อขนมกันเนาะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต ที่ค่ะแม่ แล้วนี่ หนูบอกว่าหนูว่าอยากกิน ขนมใช่ไหมเดี๋ยวแม่พาไปซื้อนะได้ค่ะแม่ ได้ค่ะ อืมนี่วิปครีม งั้น ซื้อขนมด้วยกันไหมได้เลยได้เลย งั้นเดี๋ยวแม่หน่อย เนี่ยพาเดิน พาเดินไปโซนอื่น นะ นะเจอ ได้ค่ะแม่ ได้ค่ะแม่ อืม งั้นเดี๋ยวแม่พาเดินไปนะจ๊ะเนี่ย ได้ค่ะได้ค่ะ อืมงั้นเดี๋ยวเราวาร์ปไปกันเลยเนาะ ได้ค่ะแม่ เอาลูกค้าร้านเรานี่ก็แปลกเหมือนกันนะเนี่ย หายไปแล้วเนี่ย นี่ซื้อขนมกันเสร็จแล้วเราก็มาปิดคลิปกันดีกว่า ใช่แล้ว สำหรับวันนี้ก็ลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามด้วยพี่มา อันนี้ ตอนเป็นตอนที่หนึ่งตอนแม่พาไปเที่ยวสนุกมากๆเลยนะคะ ติดตามมันด้วยเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายจ้า งั้นเราไปกันเลย ไปแบบไม่รอนะ ไปกันเลย ไปกันเลย เอ้ยเอานี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ